สบายดี สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับผมทักทายทุกคนนะครับ วันนี้เราก็
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มากินข้าวข้างนอกเนาะ
Nee1990 Channel
เนื่องจากข้าววัดหมด
อ้าว ตอนนี้ก็มาหากินข้าวอยู่ร้านเนาะ ร้านลาบ ลาบอะไรก็ไม่รู้ ยโสหรือบุรีรัมย์นี่แหละ เพราะว่า บ่ได้มาเข่านะบ่ได้หนึ่งเข่าเลยมาซอกกินข้าวอยู่แถวนอก มากินต้มขมซะหน่อยมากับทีมงานเนาะ ทีมงาน
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
ป๋าโยเลย
คือเก่าคือเก่า
เก่าอีกแล้ว อะไรวะ น้ำแข็งร้านนี้เย็นทุกก้อนนะครับ มุกดาหารตัวเนี่ย นี่บรรยากาศภายในร้าน ข้างหลังก็จะเป็นงานวัดเนาะ งานวัดนี่ข้างหลัง
พี่ไหนๆมื้อนี้ก็จะหยุดแล้วจัดเต็มมาเลย แถมมา
แถมเหรอ
แถมมาเลย พี่ฟรีไวไฟนี่มา นี่ไงฟรีไวไฟรหัสไวไฟเขาอะ
เอาลองใช้ดูไหม
เอาดิ ฟรีไวไฟ
ตอนนี้ กำลังรออาหารอยู่นะทุกคนเนาะ
ไวไฟผม
เดี๋ยวอาหารมาแล้วจะถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเนาะ อาหารเช้า กินข้าวเช้าก็
ฟรีไวไฟใช่ไหม
กลายเป็นข้าวเที่ยง
ฟรีไวไฟใช่ปะ
ข้าวเที่ยงกลายเป็นข้าวแลงข้าวแลงกลายเป็นข้าวดึกเนาะ
ไวไฟฟรีอยู่ปะ ไม่ฟรีหรอเอาก็เราเขียนนะฟรีไวไฟ
ฟรีตัวนี้แปลว่าค่าใช้จ่ายนะ แปลว่าเสียค่าธรรมเนียมเนี่ย
ว่าไงครับ
อ๋อนอนเมื่อคืนนี้ยุงกัดพวกหลายๆเลย
นี่ไงข้าววัดหมดวันนี้ ข้าววัดหมด
ป่าโยก็ไลฟ์สดอยู่เรื่อยนะครับ จะเป็นเด็กวัดกินข้าววัด
ข้าววัดหมดเนี่ยต้องเดินมากินข้างนอกกันเนี่ย
ข้าววัดเพิ่นยังบ่ทันหนึ่งเนาะครับเนาะ
แต่คนที่นี่เขาบอกวันนี้มันเปิดเล่นได้นะเนี่ยมีคนมาทำบุญแล้ว ไม่รู้ถ้าเกิดมันโดนจับอ่ะ <laughs> แต่แม่ค้าก็บอกว่าเนี่ยใจเย็นได้คนเยอะ ถ้าเกิดไม่กลับก็วันนี้ก็ไม่มีตังค์กินแล้วนะ <laughs> วันนี้ไปเอาข้าววัดเขาบอกหมดเขาหมดหรือเขาจะไม่ให้ก็ไม่รู้
ไม่หมดหรอก
เขาบอกเขาจะไม่นึ่งมาเมื่อกี้ที่เราไปอ่ะ จะมึงกับข้าวแล้วไม่มีแล้วน้าบอยไงก็เลยต้องมากินข้างนอกไง เอาต้มปลามาฝากเลยเด้อ
ທຸກຄົນຢ່າລືມ
แล้วพี่ก๊อฟไปไหนอะ
ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ້.
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวบ่ายก็เปิดแล้วเนี่ย เพราะคนมันมาทำบุญแล้ว
ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີ້ ໃຜທີ່ແວະເຂົ້າມາເບິ່ງ <coughs> ຢ່າລືມກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຄອມເມັນໃຫ້ແດ່.
รถพี่เอาไปจอดไว้ที่เมรุนะ
ຝາກເປັນກຳລັງໃຈ
จอดในร่มอะ ในเมรุอะ
ໃຫ້ເດີ້ທຸກຄົນ.
เนี่ยมาพาเด็กๆ มากินข้าวหมดเนี่ย <laughs> ค่าน้ำมัน 1,000 จะหมดแล้ว
โอเค
ถ้าเกิดไม่มาเย็นเนี่ยเปิดไม่ได้ก็น่าจะกินมาม่ากันแล้วแหละ โอเค โอเค แค่นี้ก่อน
ດຽວລໍເບິ່ງອາຫານເນາະ ຕັດພາບໄປທີ່ອາຫານເລີຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ທຸກຄົນ ອາຫານມາແລ້ວ. ໂອ້ ນີ້ ຕົ້ມຂົມ ມີລາບເນາະ ເຂົ້າໜຽວ ນີ້ ແຊບໆ ນີ້ເປັນຕາກິນອີ່ຫຼີເດ້ນີ້ນະ ເບິ່ງເດີທຸກຄົນເດີ. นี่ น่ากินมากเลย ມາ ມາທຸກຄົນມາ ເຂົ້ານຳກັນມາ. ເຂົ້າເຊົ້ານຳກັນເດີທຸກຄົນເດີ.
เขากลัวเราสู้ไม่ได้มั้งเราอะ เขาบอกเขาลงไปปากหมาไปปากตรงนี้นะ อยู่ใกล้กันเลยโอ้ บอกหมาอยู่ ผมไม่กลัว
เขาจะลงปาก บ่ปากใกล้ๆ เฮา
เรารู้นะไง ปากไปปากไง เราคิดเราขายไม่ได้มั้ง ยังไม่รู้จัก นึกออกปะ เขาฟังดีอะ แบบเหมือนอยู่ใกล้กันแต่ขายไม่ได้อะไรเงี้ย เขาความจริงว่ะ กลัวเราขายไม่ได้ ตอนพี่ก็มาด่าเลย ด่าแบบ บอกเล่นไม่ได้ ใครก็ลง แล้วก็ลงไม่ได้ตรงเนี้ยก็เล่นไม่ได้เหมือนกัน เนี่ย
แจ้งตำรวจจับแม่งเบิดนา
จับ โดนไหม เรื่องการกลัวเราขายไม่ได้เนี่ย ยังไม่รู้จักเราอีกแยะ เดี๋ยวจะมาร้องว่า ฮัลโหลจ้า ไอ้พวกนี้ไม่ต้องเอาเข้างานได้ไหมจ๊ะ
แต่ขนาดเจ้าของงานยังสั่งเฮา แต่ว่าบ่อยากให้เฮามาลงนำเด้
ทำไมอะ
เราค่าตัวออฟอยู่อะ ไอ้อันนี้ไง อากาศอำนวยนั่นไง
ກົວບໍ່?
เฮ้ย ไอ้แมนอยู่หรือเปล่า เลือกไปเปล่า ยายทำกับข้าวกินอ่ะ
มา มาทุกคนกินข้าว
ที่ว่าเราลงอะไรวะ เราลงโปเกมอนกับ
ฟองน้ำ แยกบีบีกัน
แล้วที่แรกบีบีกัน
ก็เป็นฟองน้ำ ไอ้ไก่แม่ครับ ฟองน้ำ
อันนี้เท่าไหร่
เอา ได้แล้ว
50 บาทเลย 10
ไม่มาเขาเลย
ไม่มีที่ทิ้งขยะ มาทุกคน มากินข้าวมา เดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปตอนเข้างาน ກິນເຂົ້າອີ່ມເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກັบมาที่ทำการຄືເກົ່າ มาที่ร้านแล้วเนาะ โอ้ อากาศโคตรร้อนเลย นี่ร้านเรา ตอนนี้ก็เริ่มมีคนมาตั้งร้านแล้วครับ เตรียมจะเปิดแล้ว บ่ายโมงก็จะเปิดร้านแล้วเด้อทุกคน ตอนนี้ก็กินข้าวอิ่ม พักเหนื่อยนิดๆ <coughs> ໃຫ້ເບິ່ງສະພາບບ່ອນຢູ່ບ່ອນນອນທາງຫຼັງ ນອນເມື່ອຄືນນີ້ຍຸງກັດ ເປົາ ນອນເກືອບບໍ່ໄດ້. ສະພາບການກໍຄືເລະຕຸ້ມເປະເດີ້ທຸກຄົນເດີ້. ຊີວິດນັກເດີນທາງກໍແນວນີ້ແຫຼະ ເລ່ລ່ອນໄປ. ການຢູ່ການກິນກໍຢູ່ແບບງ່າຍກິນງ່າຍເນາະ. ງານນີ້ກໍເປັນງານ ກໍວ່າງານບໍ່ນ້ອຍແຕ່ປານໃດລະ ໃຫຍ່ຢູ່ເນາະ ໃຫຍ່ກະ ແຕ່ກໍບໍ່ແມ່ນງານກາຊາດເນາະ ມັນເປັນບຸນພະເວດ ງານວັດຢູ່ສະກົນນະຄອນ. ຢ່າລືມເດີ້ ໃຜທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງກະ <coughs> ຝາກເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ ຝາກກົດຕິດຕາມ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ໃຫ້ແດ່ເດີ້ທຸກຄົນ ຄອມເມັນນຳ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຊ່ອງເລັກໆນ້ອຍໆຂອງເຮົາເນາະ.
เพิ่มผู้ติดตามให้ผ่านไวๆ เนาะ และผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ซ่อยเบิ่งคลิปให้จบเลยเด้อทุกคนเด้อ ซ่อยเบิ่งคลิปแน่ มันบ่ค่อยมีคนเบิ่งปานใด ชั่วโมงก็บ่ขึ้นเนาะ ช่วยเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ เฮาก็สิถ่ายบรรยากาศกินข้าวเช้า เดี๋ยวบัดฮอดรอบเปิดงานแล้วเฮาจะถ่ายให้เบิ่งภาพรวมอีกเทื่อนึงเนาะทุกคนเนาะ ว่าเป็นจั่งใด สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ บ๊ายบาย สบายดี สวัสดีครับ